อาร์ตลองไปเช็ควิดีโอดิ ไปเช็ค YouTube ว่าเห็นโอเคปะใน YouTube พี่อะ เดี๋ยวผมส่งลิงก์เข้าให้
stream ขึ้นแล้วครับ stream ขึ้น
โอเคครับ ผมส่งลิงก์ไปให้ละ เข้ามาดูได้ แป๊บหนึ่งดิ มึง refresh ยัง เดี๋ยวแชร์ก่อนนะ อ้าวเชี่ยกดผิด แชร์ไปให้นะครับใน YouTube ดูได้เลย มา อาร์เซอร์ครับ โอเคครับ นี่นะ เอาสัตว์อะไรวะเนี่ย อะไรเด้งมาวะเนี่ย ยาง ผมกำลังจะหมุนนะ แป๊บนึงนะ อันนี้เรามาลอง test ดูก่อนนะ test ดูสัก2ทีมนะ 1 2 3มัน delay ปะ delay ใช่ไหม โอ้ย ทีมแรกซูเปอร์ฮอลอ่ะ ซูเปอร์เฮล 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 หรือซูเปอร์ฮอล ซูเปอร์เฮล ทีมแรกซูเปอร์เฮลนะครับ อันนี้ซ้อมหรือว่าเอาจริงดิ ซ้อมก่อนนะ โอเค มันตั้งไม่ delay ได้ไหมอะ แป๊บนึงเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ว่ามันตั้งไม่ delay ได้ป่ะ สึกตั้งไม่ได้ อ่ะ เอาแล้วนะ เอาจริงแล้วนะ ก็ถ้า delay ก็เดี๋ยวพี่บอกแล้วกันว่าทีมไหนเข้าบ้าง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ทีมแรกของวันนี้ ทีมแรกของวันนี้ อ้าว บ้านผู้ใช้ Stand ครับผม ทีมใคร ทีมใคร บ้านผู้ใช้ Stand บ้านผู้ใช้ Stand ทีมแรกนะครับ บ้านผู้ใช้ Stand บ้านผู้ใช้ Stand จดยังพี่จะไปทีม2แล้ว ปึ๊บ ทีม2ครับ ทีม2ดีโมนิกเหรอ ดีโมนิก มีทีมใครที่ยังอยู่ในนี้ปะเนี่ยใครอยู่ในดิสแล้วมีทีมตัวเองมั่ง ดีโมนิก พี่เดย์นี่ชื่อทีมอะไรนะ ยืนยังเซ โควิด-19 มามีด้วยเหรอ ปึ๊บทีม3ครับ ทีม3 Hider of Legion Legend Hider of Legend อีกนิดนึงยืนยังเซอีกนิดนึง อีก2ทีมเองเมื่อกี้ไม่โดนน่ะ นี่คือเอาแบบว่า2ฝั่งเนี่ยให้ชื่อมันซ้ำกัน2ชื่อ อ้าวเพื่อนได้แล้วแต่ผมยัง โอเค ทีมที่3นะครับ ไฮ
ครับ stream หลุดครับ stream หลุด
อ้าวทีมหลุดเหรอ ยังไม่หลุดนะ เมื่อกี้มันแหลกเฉยๆ ไม่หลุดนะ โอเค ทีมที่4นะ ทีมที่4ทีมที่4ทีมที่4เอาเว้ยเอาเว้ยยืนยังเอ้ยยืนยังเซครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ เน็ตไม่ค่อยดีด้วยช่วงนี้ โอ้ย ทำไมรู้สึกร้อนๆวะ ยืนยังเซนะครับทีมที่4ว่าแล้วว่าต้องมาแล้วพี่แบ็ควอตพี่บอยนี่ชื่อทีมอะไรนะ กระตากโอ้ยอยู่ใกล้ๆกันเลยอ่ะ <laughs> ไปครับทีมที่5นะครับผม เฮ้ยทำไมได้แต่ฝั่งนี้วะ อะไรวะ จุกจุก จุกลืมซ่อม ทีมที่5นะครับจุกลืมซ่อมนะครับ ลืมซ่อมลืมซ่อมมาเป็นพี่เอกเลย จุกลืมซ่อมได้แล้วโอเค อีก4ทีมสุดท้าย เรามาลุ้นกันพรุ่งนี้ไหม โอเคนะครับทีมที่6นะครับ กระตากต้องได้มั้งแล้วแหละ กระตากอ่ะ เอ้ย จุกไม่เป็นเน้นวิ่งฉีกนะครับทีมที่6ทีมที่6จุกไม่เป็นเน้นวิ่งฉีก จดยังอาร์ต ไปเลย เราจะเอาทีมที่7เลยไหม เราใจกันหน่อย เฮ้ย ปึ๊บ ทีมที่7นะครับทีมที่7เฮ้ยทีมเดิมทีมเดิมเอาใหม่เอาใหม่ Hider of Legend เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวสุ่มใหม่โอ้ยอีกนิดนึงโดนกระตากแล้วอ่ะอีกนิดนึงโดนกระตากแล้วอ่ะ อันนี้เมื่อกี้ทีมที่7ยังไม่ได้นี่นะทีมที่7มันซ้ำ ปึ๊บ เอาใหม่ครับเอาใหม่ เดโมนิกอีกแล้วว่ะ โอ้ยซ้ำกันหลายรอบแล้วเนี่ย ไปเลยละกัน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  อ้าว ขนมปังในเตาผิงครับผม ไปอันนี้ทีมที่8นะเหลืออีก2ทีมสุดท้ายนะ ทีมที่8นะครับทีมที่8ไปครับ กระตากต้องเข้าแล้วแหละ เฮ้ย เนียนยิ่งกว่าตูดเด็กว่ะ คนนี้เขาทีมนี้เขามาสุดท้ายแต่เขาได้ว่ะเฮ้ย เนียนยิ่งกว่าตูดเด็กนะครับเนียนยิ่งกว่าตูดเด็กทีมสุดท้ายแล้วดิโอ้ย กระตากกูยังไม่ออกเลยเนี่ย เหลือทีมอะไรที่ยังไม่ได้วะมีหม่องเดชา กระตาก แล้วก็สแวักแจ็คนะครับ แล้วก็ อีพิกไฮเดอร์ ไคจูโนมีดอะ จุกไม่เป็นเนมิงฉีกไปแล้วออซึมก็ยัง ซูเปอร์ฮอลไปแล้วใช่ไหมไอ้ซูเปอร์ฮอลยังไม่ได้ไป เท่ากับว่าตอนนี้ซูเปอร์ฮอลยังนะครับออซึมยังไคจูยัง อีพิกไฮเดอร์ยังสแวักแจ็คยัง กระตากยังหม่องเดชายังเท่ากับว่าตอนนี้เหลืออีก7ทีมแต่ลุ้นอีกทีมเดียวเท่านั้นนะดิ เอาเลยวะเอาเลยวะเอาเลยวะ เอาเลยนะ ปึ๊บเอาละครับไปแล้วครับไปแล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อีพิกไฮเดอร์ Epic Hider ครับ พี่บอยอดเลยอ่ะ เสียใจ พี่บอยไม่ได้เล่นกับเราเลย เย้ Gaming Cat ได้เว้ย ส่ง list รายชื่อลงกลุ่มเลยอาร์ต ก็วันนี้ 9 ทีมเราก็ได้ครบแล้วนะครับ มีอะไรบ้างอาร์ตลองทวนดิ มีบ้านผู้ใช้ Stand Demonic Hider of Legend ยืนยังเซ จุกลืมซ่อม จุกลืมซ่อมดิเขาจะเขียนว่าจุกลืมซ่อม แต่เขาเขียนเป็นจุกลำซ่อม ทีมที่ 6 จุกไม่เป็นเน้นวิ่งฉีก ทีมที่ 7 ขนมปังในเตาผิง เอาเหลืออีกทีมนึงเหรอ มันครบแล้วดิ เนียนยิ่งกว่าตูดเด็กทีมที่ 8 ทีมที่ 9 Epic Hider นะครับ ทุกคนก็ได้ครบ 9 ทีมแล้ว ก็เดี๋ยววันที่ 9 เราจะมาดูการแข่งกัน วันที่ 9 ขอนัดเป็นเวลา 4 ทุ่มนะครับ คนที่ได้เข้ารอบ ก็ขอนัดเป็น 4 ทุ่ม เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวผมให้แอดมินเอารายชื่อคนที่เข้ารอบลงกลุ่มนะครับผมก็วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม ไปละไปละไปละไปดีกว่าไปดีกว่า ไปรายงานตัวด้วยคนที่ได้อ่ะ ใครได้ไปรายงานตัวด้วย ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย